เองเสริเพิ่มพเพิ่มเพิ่ม<น>ิเก้นะโง่ิ่อยู่<น>อ่ะยิ่งเห็นไม่เป็นแล้วหรอพอดีว่ามาอยู่ในเมืองคงแล้ววะใจก็มุ่งต่อยากกำลังเกือดความหวังที่จะเป็นดาละาเอาข้าวให้เหนียจ้า สวัสดีครับฮัลโหลตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะกำลังรอขึ้นเครื่องนะครับจำะไรแ่ประาณยี่สิบนาทีมาคุยันก็คิดถึงพ่อพ่อคิดถึงบอกเลยว่ฟ้าจะมาอะไรกับพ่อวันนี้มาดูฟ้าเหรอครับมาดูฟ้ากับมาดูป้าป้าเหรอ ไม่ได้มาไลฟ์นานเลยคิดถึงกันไหมฮะไอไอโดนไลฟ์อ่โดนไลฟ์วะไอโดนไลฟ์เลยะจะพูดว่าอะไรก่อนจะไม่ได้ไลฟ์นานแค่นอตไลฟ์แบบลองทำหรอไ,ได้ลองทำคิดถึงสวัสดีครับสวัสดีมามสวัสดีมามครับทุกคนครับพรุ่งนี้เรามีงานด้วยนะอย่าลืมไปหาก,กันที่สยามนะครับผม,มเพราะว่า นานๆที่เราจะมีงานที่ไทยนะจริงถ้าใครไม่มาหาจะงอนนะครับไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราแล้วจัดข้าวแก่น้อยพี่อยู่กับเราเราไปตอนนี้มากินข้าวที่สนามบินครับทุกคนเคือเรื<ด>่องอะดีเลย์หนึ่งชั่วโมงครึ่งตอ,แองนแรกพวิ่งกันตาตั้งเช็คอินจะไม่ทันพอมาเช็คอินปุ๊บเอา้าดีเลย์ชั่วโมงครึ่งใช่ คือพูดเลยว่าของที่เราไปอิตาลีจําได้ไหมจาได้แหลนะเนาะคือเรากลับจากอิตาลีใช่ไหมแล้วเราก็เอาของไปที่บ้านเลยเราก็เชื่ชื่อจ้าพวกนี้พวกนี้ถ้าใครไม่มางอนเอาของอะไรเราเอาของไปจากอิตาลีไปเก็บไ้ที่บ้านใช่ไหมแล้วก็นอนอยังไม่ทันได้ตื่นเลยยังไม่ทันได้นอนเลยต้องต้องมาที่สิงคโปร์ต่อแล้วตอนนี้ก็คือ สามสี่วันได้แนละ้วกลับไปดูของต่อของนี่ช็อปปิ้งมาก็คือไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างมาลบละลายที่สิงคโปร์เหมือนเดิมนะคะคะแนนติดลบละจ้าคุณเป็นอย่างไร how are you I'm good and you how are you Italy love you oh thank you so much stay light like this flower hello in Singapore yeah เธอ,อ,อเอามาใส่ด้วยดิวัดแหวนนาฬิการเริ่มเราเอาอะไรมาด้วยพี่ขวัญบอกพิมพ์อะไรอ่ะพี่ขวัญพิมพ์อะไรมาอ่ะพี่ขวัญของฝากนะครับทอาแก่น้อยนะพี่ขวัญของฝากจากสิงคโปร์นะครับทอาแก่น้อยนะครับอ่ะเอาไป พี่ขวัญรับกดหนึ่งนะวิธีงอวิธีงอก็คือรับเป็นเงินสดคนละหนึ่งหมืนบาทอิงจะหายอิงจะหายดีเดี๋ยวนี้รับเป็นซีรีนหนึ่งใบอ๋อผิดละเพราะว่านี่นี่เริ่มใช้ของแบรนด์เนมกันละนี่ขอเป็นซีรีนคนละใบจะหายงอน ไม่เจอกันนานที่เึงือดิเฮ้ยมัมฉันมัมผมแดงผมส้มแดงจ้ะเกลืเหรอเขาแดงมาตั้งนานแล้วนี่แบบสวยมากอยากมาไล่อวดนี้มากอวดกระเป๋ามากกูหนจะอิจฉา ก,ก็จะใสัสเฮ้ขอบคุณของขวัญที่ส่งให้ทุกคนเลยนะครับึขอบคุณเลย Thank you for Thank you for yeah. เลนั่งคิวปก r ิ i f t ทำไมแกต้องทำเสียงสูงด้วยนั่งคิวปก r ิ i f t เอออันนี้น่ารักเออเฮ้ยไม่ให้ทำแบบนี้ก็เสียงสูงไง่นเกดนี้เป็นนเกิเอาเล่าเรื่องโพรม,มันเกิดหน่อยเอาอยากรู้หรอผมมันเกิดเริ่ม แต่ต้องหยุดกินแล้วเล่าเหบจริงจังเลยมันเลิศแ,แบบนึงใช่พอมาเลเซียเรื่องของเรื่องคือหมอเขาแอบ,บไปทำพรมเพื่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแบงค์ใช่แล้วทำหมทำพรมเสร็จปึ๊บเอาพรมวางข้างล่างกันดิมันเห็นหมดเลยอ่ะ แล้ววางหงายไว้ใช่ปะมันมันเป็นรูปรมอีกฝั่งหนึ่งเน่ะก็จะเปบไม่เห็นลายแต่านางอะ่ะวางที่เห็นลายไว้แบงกก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็เอาที่เห็นลายอะ่ะขยับแล้วก็คว่ำให้ไม่เห็นลายแล้วก็ทําเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นเลยแล้วพอตอนที่นางเดินบอกว่าเนี่ฉันทําผมมาด้วยแหละมาจริงเหรอทำผมจริงหรอ,อแอปตกแอปตกใจไปงั้นตื่นเต้นไปงั้น คือร้านทำพรมอ่ะมันต้องติดกาวใช่ป่ะข้างล่างอ่ะแล้วโพรมมันอ่ะมันจะไม่แห้งแล้วแล้วเขาบอกว่าถ้าเอามาคุณแบบคุณหมอต้องตากมันด้วยนะคะเราก็ตากเลยเราลืมไงยืมขวัญนั่นแหละยืมขอนคนวางยืมขอนคนวางฟังนะอย่าหาเซอร์ไพรส์ก็บยัยขวัญตัวบูดเลยโอเค thank you ครับ เหมือนของงานวันเกิดแกแม่คือเซอร์ไพรส์หลักที่ฉันเตรียมไว้ใช่ไหม,มคือยายขวัญอนะเออเดี๋ยวพูดถึงแม่เดี๋ยวพูดถึงแม่อยู่นั่นคือจะให้โปะอยู่นั่นอ,อย่างวันเกิดแกเรื่องผมก็คือโปะโปะกว่าคืออะไรใช่ไหมหมอสหลงลงแล้วทําเบอร์ไอเรามันรู้่ะดิว่าไม่เห็นมันคืออะไรอะมันรนรู้มันรู้เยอะอะพอมันเห็นอ๋อเข้าใจลวผม คือชีวิตจะอยู่ยยรู้เยอะเลยวเขาไม่สบายเลยแล้วก็ลงทำใหมไม่เตรียมกันย่ขวัญบอกว่ายังไม่ให้หมอนลงเอา้าหมอลงสตอรี่ไปละคือเตรียมกันดีๆครั้งหน้าก็บอกว่าครสมาสใกล้ถึงแล้วอ่ะมีคนส่งมาเยอะมากเลยว่าปีนี้ขอซ่อมายังไม่มีเวลาทําเลยเฮออมากินมน้าััน ฟิลเตอร์มันยว่บยาบ,บเวลา <laughs> อย่ามากินตรงหน้าฉันซึน่งมาถึงสิโลครั้งนี้ h e n is h e n is you are f i n t i n g here Philippines t o m o r r o จำที่ห <laughs> น <laughs> ึน่งคิดดนึ่งนะคือบอกว่ามาทำงานที่สิงคโปร์มาครั้งนี้คือถึงมาก คือไปทุกมุมอ่ะโดยเฉพออะไรหรือปะการเด้นบายเดอะบดีเยมอนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องมอสหลงหลงทางหลังๆม่ค่อยห,หลงแล้วมีก o เกิลแมปชอบเปิด Google m a ปมากเชื่อยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่คือพ่อแม่ให้ไปขวากูเกิลแมปซ้ายคือซ้ายเลยอ่ะคือไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่เชื่อกูเกิลแมปพาไปการ d เด้นบายเดอบแล้ว อยากจะไปเอ่อมาลีนาเบย์มันอยู่ตรงข้ามกันแล้วมันต้องเดินไปที่มาลีนาเบย์กูแกลแมพบอกให้เดินไปทางซ้ายทุกคนน่ะจำกันได้ว่าไปขวาหมอบอกว่าไปซ้ายโอเคเชื่อมอพักก่อนเดินไปซ้ายอ่ะเดินอยู่นั่นตะเกียงเดินบนวนหนางซ้ายได้นไปโดยเร็วยืนก่อนดูลูกซอกทุกมุมอย่าพูดเยอะอย่าแก๊งกินกันเหรอโอ้ยอย่าแก๊งไม่เอาตะเกียงอยู่นี่อะ กินอยู่เอาพอกินโอ้ยเธอเล่นอย่ได้นะงงเกหมดเลยคือเดินอยู่นั่นใช่ปะเดินวนๆเดินไปถึงปุ๊บมันจะมีสะพานลอยที่เดินไปถึงมาทีหน้าเบเลยกินสั่งหายท้าแกน้อยก่อนแล้วโอ้ยกินสั่งหลายถ้าแกน้อยก่อนายคนวะ รวติดหมดผมเหินพ <c oughs> ันสุดเดินหลงอีกแง๊หนึ่งมีพวกเราอ่ะชอบไปกินข้าวี่โซนช้ยนาทามากแล้วก็ชอบขึ้นรถเมย์มากเพราะเวลาขึ้นรถเมย์มันจะได้เห็นว <สะ S 1> ิวสวยๆอร่อยมากเลยอ่ะขอ,ขอแก่น้อยท <c oughs> ี่ก,ออก่อนเราก่อนเราก็ขึ้นรถไปปกติอ่ะพี่เฟิร์สอ่ะจะเป็นคนเขาเรียกว่า เป็นเหมือนคนรู้ทางรู้อะไรคอยดูแมพเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแอปยืนตามเดินตามเขาไปงั้นปึ๊บพี่เฟิร์ไปทํางานทุกคนไปทํางานแยกกันเฮ้ยเธอไม่เห็นหน้าฉันเล่าแล้วเนะีย่ยเก,ก,กลียยอะ่ะอย่ามากินตรงหน้าฉัานมันยุ่บยากนะ่ะสติกเกอร์ไอ้ฟิลเตอร์อะ่ะจะขอกินเล่ากันหน่อยเพิ่มก่อนโอ้ยเหนื่อยแล้วไม่อยากเาล่าละวเราต่อเลยเหนื่อยอะ่ะ มันสู้ชีวิตเกินอ๋อรู้แล้วอย่าเพิ่งอันนั้นเรื่องนี้ทันก่อนเดี๋อขอเล่าเมื่กี้ก่อนแป๊บหนึ่งจะเลิกกนก่อนไม่จบเลยเดี๋ยวมันจะลืมไม่ลืมเรื่องอะไรเลยเดินถันไปก่อนเรื่องเสื้อเรื่องเสื้อแบรนด์เนี้ยแบรนด์เนี้ยแบรนด์ไหนแบรนด์ A U E D เนี่ยอะไอ้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันไปต่อได้ต้องฉันก็เสร็จปุ๊บเราก็อยู่กันสองคนขึ้นไปบนรถเมล์เฮ้ยไม่หรอคือไม่ได้เท่าแล้วนะไม่กินเท่าแกน้อยหรอกินอยู่นหเเต็มมือลยเนี่ย แล้วขึ้นรถเมล์ปิ๊บสมอก็กดแมพแล้วมาบอกว่าไม่ไม่ต้องขึ้นที่เดิมที่พี่เฟิร์สขึ้นเมื่อวานมันไกลมันต้องเดินไกลต้องเดินต้องเดินย้อนไปเราไปไปขึ้นอีกทีหนึ่งที่มันเป็นท่าขึ้นรถเมล์ให้เราก็มีมีมอสมีแบงแล้วก็มีหมาหมาสามคนหมาหมาพี่เฟิร์สเดิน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 ตามมอสเดินมอสแล้วก็คุยกับมาว่า,วามาเหมือนเดินไกลแล้วอ่ะยังไม่ถึงนี้เลยอะ่ะยังไม่ถึงท่ารถเลยอะ่ะ หมอบอกแป๊บเดียวตรงนี้ตรงนี้ก็เดินเดินเดินได้หวันมัมไอเลิฟอยู่เฮ้ยฉันเล่าก่อนแล้วพอรถมาปุ๊บขึ้นรถขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็ชิวๆก็นังนั่งนั่งนั่งไปไม่มีอะไรอยู่สิงคโปร์อยู่สิงคโปร์นั่งดูวิวดูอะไรปุ๊บหมอบอกเออจอจอจอรีบกดรีบกดแล้วรีบกดพอกดปุ๊บลงมาเป็นวัดเกลียวแก้วเป็นวัดเป็นวัดไอเนี่ยวัดที่สิงคโปร์อ่ะเราอไอ ทำไมไม่จอดตรงวัดอ่ะมันแปลกๆมอว่าโอ๊ยเลยมันนิดเดียวเองอันนี้น่ากินมากเลยใจน่าร้าวเลยมันนิดเดียวอันนี้น่าฟังนะเดินบนสะทอนทีงไหนเดินไปเหอะเดินไปกินแซมนี่กลับมามาคุยว่าเหมือนเดินไกลกว่าตอนที่พี่เฟิร์สตามจะต้องมอเขาหันออกว่าเออ Google Map มันมันผิดเพราะว่าไอ้นี่เรามเดิลเล่นโทรศัพท์จะลงจะลงทวิตเตอร์น่าจะลงอะไรไม่รู้ในทวิตเตอร์ ก็เลยแบบไม่ได้ดูป้ายสุบเลยไปสี่ป้ายเลยไปสี่ป้ายเดินกับอยู่นั่นเดินเป็นมาราธอนอร่อยจ้าก็เลยบอกว่ามาถึงกระบโบครงนี้คือรู้ทุกมุมรู้ทุกซอกรู้ทุกสึกคือเดินทั้งหมดคืออะไรก่อนเราเรื่องมอหลงเต้นเมื่อไหร่ลงไปแล้วลงที่ไปแล้วนะ อันนี้เต้นแล้วเย่ขวัญยิมอะไรอ่ะน้งมูกเือะนั้นเพราะว่าแกไม่หล่อแกไม่หล่อพี่เพิร์ดใช่ไหมแกเอาข้าวแกน้อยไปกินรึรอผมกินหมดเองเมื่อกี้ปวดบ้างไหมเนาะพี่เพิร์ดกินข้าวแกน้อยไหมครับรสออริจินอลเคยขอบมีะไรมาอะไรนะเดี๋ยวขวัญยิ้มอมาไม่รู้ปวดสังเกตเจอได้ใช่ไหจากมาเลเซีย มีเซอร์ไพรส์ด้วยแหละแต่ไม่บอกหรอกคืออะไรฉันถามว่าไปสิงคโ,โปร์ทะเลาะก,กันยังอุย้ยขอบคุณมัมจินครับให้เงินมาด้วยม่ทะเาลาะกเลยเนาะนี่ช้อปปิ้งหมดโอ้โหเหยียบล้านอะแม่ทะเาลาะกันเลยแม่ทะเาลาะกันเลยบอกดิมัมขานขอตังค์หน่อยนี่ช้อปปิ้งหมดไปแบบโอ้โหเท่วยนะเลยล้ะซีรีส์หนึ่งใบเนี่ยคือดีกันไปเลยเดือนหนึ่งอะไรบ้ะ ติดจ้ะซื้อเสร็จกี่กคืนนีทะเลาะกันแล้วทะ <laughs> เลาะเลยทะเลาะกันเอาสิ่งนี้มาออไม่ทะเลนเสียงอะไรเสียงเหมือนโทรเฟรดออนไม่ติดอ่ะม,ม,อม,มันโทรเพจทำมันน่ะเหมือนโทรเ e s s e n g e r แล้วมโทรไม่ติดอ่ะเพจทำในไลน์ไม่น่าเชื่อว่าอะไรอ่ะไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะกันเลย ค่อนข้างสมาธีหลังเขียวเหมือนอะอืะจะบอกว่าเรามาเที่ยวยูนิเวอร์ัวแหละความตรกเลยปะเตรียมตัวมาแต่ไทยเลยนะอันนี้ยอมรับล้วนแค่ในไลฟ์นะห้ามไปบอกต่อนะมันอายคนเตรียมตัวเลยซื้อเสื้อมาสั่งเสื้อมา ฟิตติ้งตั้งแต่บ้านตั้งแต่ก่อนอิตาลีฟิตติ้งเสร็จปุ๊บใส่กระเป๋าไปซื้อกับพี่ขวัญเลยอะ่ะพี่ขวัญไม่บอกเลยอะ่ะเจ้าขวาัญตัวดีเลยต้องมาโดนตีหนึ่งแมตช์ฟิตติ้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับยูนิเวอร์แซลไปยูนิเวอร์ซลปุ๊บโอเคไม,ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึน้นกำลังนั่งไปลุนกำลังนั่งไปยูนิเวอร์ซลแล้วแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแบบแต่งตัวน่ารักเลยน่ารักมากด้วยเออเออเธออะไรกันก็เธอบอกไม่หรอ กระนัง้งเธอแล้วน่ารักไหมเธอบอกนา่ารักน่ารักมากเลย <c oughs> นั่นแหละน่ารักเลยแหละเพิ่งเงี้เลยเสร็จปุ๊บทำไมรู้ปะพอถึงยูนิเวอร์แซลอ่ะยังไม่ถึงก่อนถึงแบบมันห้าทีหันมาถามพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สยูนิเวอร์แซลอ่ะมันมีตัวละครอะไรบ้างนะมินเนี่ยนไงมินเนี่ยนมีมินเนีเน่ยนละมีอะไรนะมีโทร มีแบบเออ่จูราสิกพาร์คอะไรเงี้ยเนาะมีพวกไนโ์ร์เซลมีทรานส์ฟอร์มเมอร์ปึ๊บเอ๊ะเรนก็ใส่เสื้ออะไรมามิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์เรนก็ถามพี่เฟิร์สว่าพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ตมิกกี้เมาส์มันไม่ได้อยู่นี่นใช่ปะมันอยู่ยูนิเวอเลสโซ่ปะลืมอ่ะแต่เคยเห็นนะว,ว่าเจ้าหญิงอ่ะเต้นกับเต้นิ้งกับมิกกี้เมาส์ก็เลยแบบหรือว่ายูเนี่ยร์เวอร์โซลกับดิสนีย์แลนด์อ่ะมันคือที่เดียวกัน หรือว่ามันคือบริษัทเดียวกันแล้วมันทำแยกเฉยๆไม่แบงค์ก็ถามว่ามอสมอสดิสนีย์กับยูนิเวอร์ซอลนี่อันเดียวกันปะอายมากไปถึงหน้ายูนิเวอร์ซลปึ๊บใส่เสื้อมิกกี้เมาส์ดิเถอะเถอะหมดดิสนีย์กับมิกกี้เมาส์นี่มันบริษัทเดียวกันปะฟังนะคนมองแล้วมันกว่ารู้จักนะคนมองมองว่าตลก เราเดินเข้าไปไปหาซื้อเสื้ออายมากต้องไปหาซื้อเสื้อเนี่ยเสื้อเสื้อของฝากอ่ะซื้อซื้ออะไรนะจุิวารจุลิศเวซื้อลิวลคือน้อยมากอีกเคยือไหมอยากได้สีขาวมากเพราะว่าเตรียมหมวกเตรียมอะไรทุกอย่างมันแมทกับเสื้อสีขาวทุกที่ไม่มีมีทุกสีเป็นสีขาวเสื้อแจกอ่ะมีทุกเรื่องเลยนะมินเนี่ยนมีแบบทุกเรื่องมีแต่สีอื่นไม่มีสีขาวสุบซื้อมาเป็นสีดํา เป็นซูราริกบาร์เดี๋ยวรอดูรูปแลุ้ทุกคนว้าวเราวรูป <Whoa. S 1> ูปะปนะ <ไป S 1> <ป>แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมายูนิเวอร์ซัลนะพูดเลยว่าต้องมาสักหนึ่งครั้ง<อ>ในชีวิตโจยูอาิงยูนิเวอร์แซลมีงคิวตี้นะหรอไม่รู้เลยเอรือไอขวขญชอบอย่างอีกแก <Bang S 1> ชอบทำให้อายอยากไปมากพวกคุณน่ารักมากแ a n งคิ u thank you นะม้าเกือบแล้วเกือบใส่มิกกี้เมาส์ถ่ายกับยูนิเวอร์แซลละคือเราค่อนข้างทำกันบ้างเท่ากเลยปะมีที่ไหนแนะนำพิเศษไหมคะม้าจะไปเดือนนี้แนะนำยูนิเวอร์แซลแล้วหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปถึงไปไหนอะสิงคโปรลถ้ามาสิงคโปลหนึ่งอย่างที่ต้องไปเลยคือยูนิเวอร์แซลแล้วก็ดูด้วยว่าวันนั้นคนเยอะไหมถ้าคนเยอะก็คือซื้อเอ็กเพสบัตรเอ็กเพสไปเลยแล้วก็ไม่ต้องฉันว่าม้าไม่ตองใช้บัตรเอ็กเพสหรอกสิ่งที่ถ้าม้ามานะ ยูนิเวอร์ครับแล้วก็สิ่งที่ต้องเล่นเป็นอันดับแรกไปถึงปุ๊บต้องหาก่อนเลยคือทาร์ฟอร์มเมอร์ทาร์ฟอร์เมอร์ต่อแถวยามากก็ใช่ไงก็เลยให้ไปก่อนไงให้ไปทานฟอร์มเมอร์ก่อนเลยม่าสนุกมากไม่ไหวก่อยังคือน้อยอะมันสนุกอะคือเล่นแล้วเหมือนอยู่ในเรื่องเป็นเหมือนเราอยู่เป็นตัวละครแต่หน,นึ่นนงนะอกินถ้าแกน้อย,อยต่อก่อนออริจินอ เราบอกรัสคมนตจารณาตัวหนึ่งทุกคนฝากนี้ฝากแคปมอดแบงหรือเท่าแกงน้อยแล้วแท็กไปแน่คร่ับหน่อยฝากฝากทุกคนแคปเท้าแกน้อยไปหน่อยเราก็บอกว่าลองนี้ลองนี้รวนแค่นี้นะเราเราเขียนว่าอุยมอดแบงกินนากินมากเลยปกติไม่เคยได้กินเท่าแกงน้อยเลยนะอยากกินตามมอดแบงนี้ปกติไม่ไม่คีย์เวิร์ดนี้เขาจ้างเลยนะปกติคือแบบ ไม่เคยได้กินสาหร่ายเลยค่ะแต่พอเห็นหมอสแดงกินแล้วเราอยากกินด้วยเลยน้อง,งน่ารักมากแบบเรื่อนนาพิจรารณาให้เป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะจริงนี้ได้นะครับฝากด้วยนะเร็งแล้วเขียนให้มันแบบขายของกดยังกดยังให้เคยกดแล้วพิมพ์หนึ่งมาแคปแล้วพิมพ์หนึ่งมาไม่ม,มันต้องแคปแบบหน้าเรากินน่ารักน่ารัก,รกไม่เธอต้องเห็นหันนี้ด้วยนี่ล้วนแคปนะ อายคนมากแคบเป็นคลิปจบรู้หมดเลยว่าพูดอะไร <c oughs> ตอนแถวทั้งวันเล่นไม่ถึง5นาทีอุ้ยแต่แบงค์อ่ะโชคดีมากเลยมาก,กับหมอทางนี้คืออนคนน้อยคนน้อยมากคือได้เล่นเกือบทุกเครื่องเลยได้เล่นยังรถคุ้นปู่ เดิไปเล่นโรลคุณปู่มาสนุกมากไม่มีอะไรเลยไปดูงูปลอมๆแล้วมันทำ่างนี้แค่นี้มีความสุขละคือไม่ได้อยากได้เสียวไมเต๋เรายังไม่ได้เล่าเรื่องอิตาลีเลยอ่ะอิตาลีเดี๋ยวเล่าอิตาลีดีมากเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าอยากไปอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าแบบเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่า ฮัลโหลฟิลิปปินส์อะไรหรอ Thank you for my gift เออหันมาหน่อนหันมาตะกัศีบแต่หันอย่างงี้หัวใ่ไหนี่ให้หน่อยได้ครับตะกัศีบยังไงหันมาสิมันไม่เจอหัวเออตะกัศียังไม่เจอเร็วจะไปปูแล้วแต่งงานเราจะชวนไปเตรียมอะไรอ่ะ เตรียมอะไรอะอะไรย่าสุกอย่างนอตแบงกินเท่ากับน้อยน่ารักมากจริงแต่เนี้ยลูกค้าจะไม่เห็นนะพิมพ์อย่างเนี้ยมันต้องลงบอร์ดอื่แลยแท็กแล้วแท็กเท่ากับน้อยเลยหรือจะแท็กคุณท็อปเลยก็ได้ไม่ติดนิซาเนี่ยนิซามิดยูสม g o o อีเวนิ่ง from ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์พี่น่ารักมากพี่แบง เอยมาเป็นแฟนได้ไหม <S <S> ย้อนปานะกินกี่ซองแล้วอะไรอะพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมมาชโชว์เอ้ยโชว์ะอย่าลืมมาหาพวกเรานะครับที่สยามนะฮะฝั <S <S ่งน,น,นำ้ำน้ำซุปอร่อยมาก ถ้าใครไม่มาส่งตัวแทนมาก็ได้เอาพ่อเอาแม่เอาตาอะไรมาก็ได้นะมาหาหน่อยลุงพงขายหมูหน้าปากซอยก็ชวนมาได้แข่งพี่อน,นบ๊ายบายนะครับทั้งหมดกี่คนอนะ่ะรคนอนะ่ะชุดพรุ่งนี้นะ่ารักมากทั้งหมด7 1 7คนโอ้ย724นะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะตอนทุกคนอย่าลืมมาคอมเมนต์ รูปที่ผมโพสนะโอ้ยอยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับสำหรับคลิปด้วยนะตอนนี้4ล้านแล้วปะ3ล้าน9ประมาณนี้คลิปที่เต้นกันอะยอดวิวเยอะมากไม่เคยยอดวิวเยอะขนาดนี้มาก,ก่อนตื่นเต้นตื่นมาคือแบบคือต้องดูก่อนอะยอดเท่าไหรนะ่แล้วเต้นไงโชว์เต้นโชว์หนเนี่ออกเต้นไงอั่นี้อันไหม่อะต้องบอกเต้นไงสี่ล้าน นี่ไงก้อนี้นี่ไงมาเลยเอามาเลยเป็นแค่มาใสกีฬ็ทำไมล่ะแล้แกทำมาเดี๋ยว,ว,ยาายวก่อ,อก็เปิบปับ๊บปิบปั๊บเปิบปบปิบ <c oughs> อปิบเปิบเม่ใเ่อ่ะป <c oughs> ุณจะมาเปิรเปิบเปิบเปิปอ่ะปิบเปิบเปเปิบเปเปิบเปิบเปิบเปิเปิบเปิเนิบเปปิเปิบปยาปหรอเปิบเปกเบเปเบปเปเต้เหิเป่อเปิบเปิเปบเบอปบเบเโบเคโอเคิเปิเดี๋เวเราต้ปงไปขเเบ ยี่โมงแล้วอืต้องไปขึ้นเครื่องแล้วครับทุกคนอุ้ยใครอะใครอะบาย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 อุ้ยขอบคุณมากหนิงครับใส่แบบคุณมาได้แล้วครับเฮ้ยไปละบายบาย